ในแสงแดดอบอุ่นของบ่ายฤดูใบไม้ผลิ กระต่ายกระโดดไปหาตัวเต่าที่นั่งเอนหลังบนก้อนหินที่เขาชื่นชอบ ซึ่งกำลังนั่งอาบแดดอยู่ กระต่ายยิ้มกว้างจนถึงหู พลังความซุกซนของเขาแทบจะเปล่งประกายออกมาเฮ้ กระต่ายพูดพลางโน้มตัวไปข้างหน้า ยังไม่ลุกขึ้นอีกเหรอ จะเปลี่ยนตัวเองเป็นก้อนหินเหรอเต่าหันไปมองอย่างไม่สะทกสะท้าน พร้อมรอยยิ้มสงบดีกว่าการใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าจะวิ่งไปไหน เหมือนกับนายไงกระต่ายหัวเราะเสียงดัง ส่ายหัวไปมาไม่รู้ทาง เฮ้ อย่างน้อยฉันก็วิ่งเร็วไง ไม่เหมือนกับนายที่ต้องผลักทุกสองก้าวเต่าทำท่าพลิกตัวไปมาด้วยท่าทางขี้เล่นเร็วหรือช้า มันสำคัญยังไง การวิ่งของนายแค่เป็นการหนีความจริงที่ลึกซึ้ง นายก็แค่กระต่ายขี้เล่นนั่นแหละกระต่ายยิ้มตอบกลับ สนุกกับการเล่นคำนี้ก็ขอบคุณนะที่เป็นเต่าที่ชอบนั่งและบ่นแล้วกระต่ายก็กระโดดไปข้างหน้า ทิ้งเต่าที่นั่งยิ้มอยู่บนที่นั่งอาบแดดที่เต็มไปด้วยแสงอาทิตย์